ข้อ สาม มีรูปสามเหลี่ยมมาให้ ให้บอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากขนาดของมุม และพิจารณาจากความยาวของด้าน พิจารณาจากขนาดของมุมเราจะใช้ไม้ฉากในการวัดมุม นำมุมฉาก วาง ตรงมุมนะคะ แล้วให้ฐานของไม้ฉากขนานไปกับด้านของรูปสามเหลี่ยมหนึ่งด้าน ดังภาพ แล้วให้สังเกต ด้านอีกด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมอยู่ทางด้านใน ของไม้ฉากแสดงว่า มุมแรกมุมที่หนึ่งนี้เล็กกว่ามุมฉาก มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก เป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมแหลม ทำการวัดมุมต่อไปค่ะ นำไม้ฉากวางให้ตรงกับมุมให้ฐานด้านหนึ่งขนานมากับด้านของรูปสามเหลี่ยมดังภาพค่ะ ให้สังเกตด้านอีกด้านหนึ่ง ของรูปสามเหลี่ยมอยู่ทางด้านในของไม้ฉาก ก็คือมีขนาดเล็กกว่า เก้าสิบ องศา มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากหรือเล็กกว่า เก้าสิบ องศา เป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมแหลม วัดมุมต่อไป นำไม้ฉากวางที่มุมให้ แขนด้านหนึ่งขนานมากับด้านของรูปสามเหลี่ยมดังภาพ แล้วให้สังเกต อีกด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมอยู่ด้านในของไม้ฉากนะคะ ไม่ถึงแนวของไม้ฉากอีกด้านหนึ่ง แสดงว่า มุมเล็กกว่ามุมฉาก มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากก็คือมุมอะไรคะ มุมแหลม แสดงว่าทั้งสามมุมเป็นมุมแหลม รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม เรียกว่า รูปสามเหลี่ยมมุมแหลม พิจารณาจากความยาวของด้าน ให้ทำการวัดความยาวของด้าน ทั้งสามด้านโดยใช้ไม้บรรทัด หลังจากที่เราวัดความยาวของด้านทั้งสามด้านโดยใช้แม่บรรทัดแล้ว ก็จะพบว่าด้านทั้งสามด้านมีความยาวเท่ากันทุกด้าน รูปสามเหลี่ยมที่มีความยาวด้านของด้าน ยาวเท่ากันทุกด้านเรียกว่า รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า
Another time.
ข้อสามมีรูปสามเหลี่ยมมาให้ ให้บอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม พิจารณาจากขนาดของมุม เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม พิจารณาจากความยาวของด้าน เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ